จริงๆแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ อันนี้ เพลงนี้นี่ไม่ได้เต้นรำ ใต้แสงจันทรานะครับแต่ว่าเต้นรำใต้แสงอาทิตย์นะครับ ไม่รู้ว่า ตอนนี้ทุกคนเหนื่อย แล้วก็ฮอตกันมากๆเลยนะครับ มีทุกคนฮอตมากเลยนะครับฮอตที่ไม่ได้แปลว่าแซ่บ นะฮะแต่ว่ามีอีก เพลงหนึ่ง อ่ะให้ทายเป็นเพลงอะไรให้ทาย อะไรนะครับ โอ้อยากดูไหม ทุกคนอยากดูผมก็อยากโชว์ นะฮะ เดี๋ยวโชว์ให้ดูเอาไหมครับ ได้ขอเวลาพักเหนื่อยแป๊บนึง หยอกไม่เอาหรอกมา ขอบคุณครับ ชอบเธออยู่นะแต่ไม่ได้ขนาดนั้นก็แค่เราทักไม่ได้อยากพัฒนาสักหน่อยขอแค่คุยมาเดียวเราก็จบกัน ไม่วันนี้มันยังไม่จบเลย
ผมต้องฟังคาถามหาเสน่ห์วิเศษทันใจเคยฟังก็รักเคยฟังก็หลงคาถาผมเกิดพ้นทันใดไม่มองไม่สนไม่ลุ่มไม่หลงไม่ไปวกวนคนอื่นคนใดให้มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นเธอจะไม่แบ่งปันใจให้ใคร
ไม่ต้องเธอเข้ามาวันที่คืนอย่างนี้ ใช้วิธีประหลาด คิดถึงกันนะ เธอทุกเวลา ยังกับว่าโดนเธอเล่นของใส่มา ฉันเลยจะบ้า ไม่น่าไปซา ยังกับว่าโดนเธอเล่นของใส่ เอาจริงไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ เอาจริงแค่เธอยิ้มมาบอก ได้ก็ไม่ลา ทั้งคืนอย่างนี้เธอทำได้กับฉัน ใช้วิธีประหลาด ใส่ ผมต้องรักเด็กผมต้องรักเด็ก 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 โดนเธอเล่นของใส่มา ฉันเลยจะบ้า ไม่น่าไปซา ยังกับว่าโดนเธอเล่นของใส่
โอ้